ยายได้ไปยกสะดุ้งบ่
เอาสะดุ้งก็เอามามันบ่คือก็เลยเอากว่า หอยไว้ต้นหมกม่วงตะมอนกว่า
โอ้สะดุ้งบ่ได้ ก็เลยมาเอาเบ็ดมาพร้อม
เอาเบ็ดมาพร้อม เมียมาพร้อม
เบ็ดมาพร้อมเหยื่อมาพร้อม เอาเบ็ดดีกว่าบ่
เด้อเอาเบ็ดดีกว่า
เออ เอาเบ็ดดีกว่าสันไปยกสะดุ้งก็บ่ได้
อันนี้นั่งหนีวังใดหนีดอกเนี่ยล่ะ
เออแต่ในถุงอ่ะในถุงเป็นปลาสะดุ้งหรือปลายัง
โอ้มิตรป่าบิดดวง
ในถุงก็ได้ <laughs> รุ่นคือเก่ารุ่นคือเก่าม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 า
บักอันนั้นมานั่งอยู่หั่นน่ะสั่งย้ายนะว่าหั่นน่ะ อันไม่ย้ายซั่นผมบ่ได้จักตัวซั่น
ปลากระแยง เออ
อันผมบ่ได้ไปเฮ็ดงานผมก็เลยมาติดก็ซั่น อันผมบอกไข่มดแดงมาซั่นโอ้ปากหลาเพิ่นบ่ตอดดอกเต้าซั่นดอก
สันก็ว่าเสี่ยวมาแล้วฝนตกก็เลยโอ้ยย้ายบ่ไปดอกว่ามื้อเนี่ยสันดอก
ว่าคือบ่ออกมา
เออ
ตอนนี้พอตาไปนามาเอ้ามันคือทรงแดดตา
โอ้ เออก็เลยออกมาเตี่ย
ออกไปกันเด้อซั่นดอกคันเจ้าสิบ่ไปนาอีกยายเลยว่าจังซี่
จ้า เออ ก็เลยออกมา
ก็เลยมา
ว่าฝนตกสันก็เลยโอ้ยย้ายบ่ไปดอกว่าไปยกสะดุ้งไปเห็น
บ่ได้ขวาฮอดหำว่าสิบ่ได้มา
อ่ะเล็งซอยย้ายซะนะ ซะนะย้ายวานลงไปแล้ว อาหารล่อ
ก็กินง่าย
ต่อกินหญ้าเตี้ย
บอกไปก็นั่ง
ฝั่งพูนค่ะเอ็ม เอาเหยื่อถักแท้ซิดในนาข้าว ถอย แล้วก็เก็บถอยสูงทุกคนนะยาย ทรงวางถอย ลงในนาข้าว รุ่นกับยายต่อ ว่าหันเสียดายเนาะปลามันหลุด
ปลามันหลุดไปก่อน
ปลาขาวหลุด เอาอีกแล้วปลาขาวพวกยายนั่นไปแล้วนั่น
บ่ติด มันเป็นเงียกๆอยู่แต่คันดึงเรียนก็หลุดใครนี่
เออ ปลาขาว โอ้ยจมมิดแล้วว่ะน่ะปลาขาวอ่ะ เนาะสองตัวต่อกันแล้ว
ใหญ่โต
ปลาขาวเข่าเนาะมันนี่เป็นปลาขาวเนาะปลาหลุดบ่ทันได้เห็นได้เนาะ
ปลาขาว มันเป็นปลาขาวมึง เมื่อวานน้ำฝนตกเยี่ยนไหมแต่ว่านี่มันเป็นอันนั้นดิ
จ้า
ปลาหลุดมันก็เล่นแล้ววะนะ
มื้อนี้มันเป็นปลาขาว
ปลาขาวมันกินห้ำเด้
จ้า มันแล่นเข้ามากินหำมาติ โอ้ยสะออนหลายมื้อเนี่ย จ้า
แต่ว่ามันได้ติดตู
ได้1 2 3 4 5 6 7 7 8ตัวนี่ละ ปลามันจะตัวใหญ่ๆด้วยยาย พุ่นน่ะ มันบ่เงียบหยาใช่ป่ะ
จอดไว้ยัง เอาจอดไปเลย
โอ้ได้อยู่ด้วยนะเอ้า ว่าสิบ่ได้เนาะ
เอาเอามาตรงนี้ก็
เอาเท่านั้นอีกแล้ว โอ้โห
มันจอดมันแรงได้ทุกวันนี้
มือซ้ายมือขวาเลยโอ้
ไปแย่งมาเนี่ย
ปลากระแยงแม่ ตัวบักใหญ่เนาะ
ตัวนี้ไข่ออกด้วย
ไข่อะเตียเออ
กระลิกตุนเราคือหยังวะ
ปลากระแยงมันจะตัวงามๆบ่นี้บ่ได้ปลาโหลดเนาะ
ไม่ได้ปลาหลุดจักตัวปากกาก็ว่าได้
จ้า อันเบ็ดน่ะมันล้ามันหยังจังได
มันลามันขาดมันหยังขึ้นแล้วล่ะมันบ่ลากับติดมึงที่แล้ว
โอ้ก็ซิด โอ้ก็ซิดไปเรื่อยๆอ๋อ
มันไปแล้วนึ
มันไปแล้วหรือเนี่ยบ่ไป อุ้ยอุ้ยกลางมาเอา
ไปเอามา
เอาไม่ออกเอาไม่ออก
ขางาไหม
ค้างาไม้แม่นบ่ ปลา
เนี่ยมันก่อป่าไหม
โอ้มันเกาะไปโอ้ปลาไปแล้ว
ป่าไปแล้วนั่นมันสวกไหมแล้วมันแล่น
โอ้มันเกาะไม้อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
นั่น โอ้ยหามันอยากกินข้าวเครื่องตัว
เออ <laughs>
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปทางไหนอีกใช่
แม่มันเอาแล้ว
ไป มันจะ
เออ ปลาขาวมาแบบบ่ได้ตั้งโตเนาะ
แม่จังได บ่เหลียวเบิ่งกันเด้
<laughs> จาก นึกว่ามันสิบ่กิน
หาปลาถึงจะดึงหาไปค่ำ ย่านบ่ได้กวดกันเด้
จ้า
แล้วกวดไปกวดกันว่าออกมาหยังสิมาปลาก็สิพอดีว่ะ แต่แค่มันสิตัวเพียงละ
ตายายสามคันเลยนะคะ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเนี่ย ทั้งสองคันเลยบ่
มันหันกระตอดดีเด้อเป็นว่าต้นข้าวอัน บักม่วงข้างต้นยาง
อืม แม่ทางนี้แล้ว จมแล้ว โอ้ยปลาขาว
คันมันเป็นกินคันปลาขาวน่ะมันตอดบ่วางดอก
เนาะ ปลาขาวอ่ะ
อืม วัด ไปเลย ไปแล้ว
ไปแล้วเด้อเจ้
น่านไปอีกละ
อ่า มันกินหญ้า
เดี๋ยวขึ้นกันหางมันดิ้นกินโคกนี่
จ้า
อันเขาว่าอันซิดเบ็ดน้ำแดง อันคุณทักแท้ไปวันนี้อัน เขาว่าไปคุณเอาขี้ดินโพนกัน
อืม
คนขี้ดินโพนมาแช่น้ำไว้
จ้า
คั่นใส่กับห้ำสั่นเขาว่า ซิดเบ็ดเซิน
อืม
ดึงเอาดึงเอาสั่น
อืม มันดินมันหอมติรึดินมันต่างกันติหรือจั่งใด
คนใส่ห้ำกว่าแล้วก็ถิ่มลงสั่น ลุงที่ไปยก คือก็จ้า มันหักบ่คา มานี่ เอาสะดุ้งอันนั้นน่ะ เอาด่างเขียวน่ะยายเฮ็ดสะดุ้งไว้อีเตียดว่า ข่อยบ่เอาดอกซั่น
แม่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 ตอน
กูสิเอาไปนำซั่นดอก
กินเหยื่อซะตั่วซั้น ใส่เหยื่อยังบ่แล้วคันหนึ่ง
เดี๋ยวไปดอกว่า
แม่นปลาขาวบ่
ขาวตอด
อ่า
เนี่ย โอ้เกลียดคันบ่ได้ปลาขาวนี่ต้องเอา สะดุ้งอันนี้ละลงเอาวะ โอ้ยไปอยู่แอมเลย บาทได้ถ้วยน้อยกว่า
อืม
ปลาฮักไว้อันกับปลาอีก
จมแล้ว
มา
ว้าย ดึงบ่ทันมัน ปลาขาวหรือ
มันเงียบไปเลย
นั่นนั่นเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้มากิน กินเนี่ย อ่ะใส่เนี่ยวางไหม จับภาพบ่ได้
อันนี้
<laughs> ตอนที่มันขึ้นนะ ปลากระแยง
มัน เนี่ยปลากระแยง คาบแดนมันบ่ได้กินดอก
จ้า แม่นบ่ ได้แล้วนั่น จมดิ่ง เอ้
นั่น
ย <laughs> มิดเลยนะ
น่ะ พอดี
ปลาขาว แม่พอวางลงก็กินเลยเนาะ
ถักแท้ดินมันเป็นนั่นว่าบ่ไปจ้อย
อ๋อ ไปจ้อย โอ้โห ปลากระแยง
เพิ่นก็เลยพามายาม
ปลา ย้ายตัวบักใหญ่เลยปลากระแยงเสียงมันฮ้องพุ่นน่ะ
บัดนี้
โธ่ คำมาให้กินดีเด้อปลาเนี่ย
ปลากระแยงมัน
ประมาณ 3-4 โมงเนี่ยเนาะ3 โมงกว่า4 โมง ดึงบ่ล่ะดุ้งดึงอู้หนักตึ้ง
กระแยงนั่น
ปลากระแยงมันนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาขาว
อยู่พอดีเลย
หลุดหลุด โอ้ย ว่ากะสิ ยายกะสิได้เบิ่งต่อแต่จ้าเนี่ยเบิ่งบ่ได้ดอกเนี่ย มันคือนานมากินได้ยาย เปิดของยายคือดึงเอาดึงเอาแต่ขอย้ายเบื้องหลังนึงค่ะขอย้ายเบื้องคันนึง เดี๋ยวรุ่นอีกก่อน เปิดของยายน่ะดึงเอา2 ตัว3 ตัวแล้ว ปล่อยแลนเลยเดี๋ยวแม่โอ้โห
เอา เนาะมันกินเลนไหม
ไปแลนเลย
กูว่ามันบ่กิน
โอ้โหปลาขาวโอ้โห
นะ
ตัวปักใหญ่ น่ะเอากินแท้แล้วปะเนี่ย เอาแท้ เอาแท้ โอ้ย
เป็นตะตีแค่ว่า
มันสิค่ำแล้วบ่เหรอ
รัก
5 โมงแล้วค่ะสิว่ากันกลับบ้านแล้วมันกินแล้วแต่มันบ่ติดเนาะมันค่ำแล้วสิ5 โมงแลงแล้ว สาวอีสานบ้านทุ่งขอบคุณหลายๆค่ะซิดเบ็ด
ดีมันเอาไปไว้บ้านยามัน
เนี่ยทักแท้กับคุณยายงาอุปกรณ์กลับบ้านแล้วบ่ได้แล้ว
ได้ 2-3 มื้อมาว่ากูว่า
รู้ยายป่าได้หลายเลยมื้อเนี่ย
อัน
นี่ค่ะ มือใดมือนั่นค่ะได้แต่มือมันมันมื้อนี้มีได้แต่ปลาตัวใหญ่ด้วยนะพูดน่ะ ปลาอันกระแยงปลากระแยง
ยายจะเก็บใจ เอาไปละ
บ่จ้ะย้ายแล้วนานโอ้ยมันรู้พุ่นน่ะ ยายมีแต่ตัวงามๆมื้อเนี่ย อุ้ยมันสิเต้นออกยายคือบ่เทน้ำลงโลด
บ่ละบ่เทดอก
แต่
มันเป็นอย่างโพด
มันเป็นอย่างโอ้ยปลากะแยงมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ยมื้อนี้ยายได้ โลกว่าอีกแล้วค่ะ ได้ทุกมื้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่งโบ้ยยาย
เพราะว่ามัน
มื้อนี้ยายได้ปลา
เราก็ค้าหลาน
มีแต่สดๆ
แต่กี้กูบ่มีบักเฒ่าบักโมเนาะ
จ้าเห็นไปเล่นบ้านยายโบ
กูอยากไปนั่ง อยากไปนั่งอยู่ไสกูก็ไปนั่งวันทั่วไป
นี่ค่ะปลาที่คุณยายได้มื้อนี้
บัดนี้
มีแต่ปลาแม่ไข่ปลากะแยงพร้อม
เราก็มีหลานกูก็มีหลานก็เลยหากันบ่ได้
ค่ะค่ำแล้วกลับบ้านจ้ะ คุณยายที่กลับบ้านแล้ว
ก็มัน
เก็บอุปกรณ์คู่บ่แม่ใส่คู่บ่
ใช่คุณแล้วล่ะ
เอาน้ำมันอยู่นี่ติ
น้ำเอาเตี้ยน้ำไปดีกว่า
อ่ะ
แม่ก็สิไปทั้งพี่แล้วบาด
โอ้บ่นี้บ่กลับน้ำแม่นบ่
บ่พวก
ไปเอาสะดุ้งทั้งพุ่น
สะดุ้งอยู่พวก
โอ้สะดุ้งอยู่ทั้งพุ่น
บ่เอามาพุ่นน่ะ
จ้ะยายกลับคนละทางมื้อเนี่ย ถึงเวลา5 โมงแล้วค่ะ คุณยายกลับบ้านแล้ว ซิดมื้อใดได้มื้อนั้นค่ะมีแต่มื้อหวานๆคนของคุณยายสง่า เนี่ยถักแท้พร้อมกับคันเบ็ด3คัน สาวอีสานบ้านทุ่งขอบคุณหลายๆนะคะที่กดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆจ้า แล้วแรงออกมาจากยายสง่าพอไอสิทธิ์เอาคันเดียวที่ไอ้ายบ่เนี่ย
เนี่ย คันเดียว
คันเดียวเฮียถักแท้คือกันไอ้ยูเด้
โอ้อยู่ในป่า
ได้บ่ไอ้ยูอะ
อยาก บ่ได้หลายก็มูลป่ามูลดงไปทั่วไปสิ
ดูนะคะปลากระแยงอ้ายมื้อนี้ที่ได้ปลากระแยงกับอันปลาหลดบ่ติดมื้อเนี่ย
บ่ ปลากระแยงกับปลาตองปลาขาว
จ้า ปลาขาวของไอ้สิทธิ์ก็ได้หลายปลากระแยงแต่แม่ไข่ได้นะอ้าย
แม่น